มาเปิดเตาครับ สามพันสองร้อย ลิตร เผาครั้งที่ยี่สิบหก เตาที่เริ่มจุดห้าโมงนะครับ แก๊สติดเก้าโมง ใช้เวลาทั้งหมดนะครับ แปดชั่วโมงสามสิบนาที เป็นไม้ ไม้ใหญ่ครับ แต่เผาเนาไปครั้งหนึ่งนะครับ ใหญ่มากนะ สมบูรณ์แบบครับ
งามมาก แหลมเลย
ข้างในใหญ่มากนะครับ ข้างนอกแต่งหน้า เอาเล็กๆใส่เพราะใกล้ใกล้กับมันใกล้กับแผ่นเหล็กนะครับ ความร้อนจะไม่ค่อยถึง เราจะใส่ไม้ใหญ่ๆข้างใน ข้างในไม้ใหญ่มากนะครับ ใช้เวลาเผาแปดชั่วโมงสามสิบนาทีครับ ทั้งหมดตั้งแต่เริ่มจุดไฟจนถึง ปิดเตานะครับ